หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ID เกม by o s Shop บริการรับซื้อและขาย ID FC Online มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o s Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น full ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมชุด EURO2024 นะครับผม ก็ต้องบอกว่ามีการ์ดยูโรเข้ามานะก็เป็น full ฝรั่งเศสนี่น่าทำมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ boost ความเร็ว speed ต้นด้วยนะที่เป็น boost ที่ทุกคนอยากได้นะครับผมนะมันดีมากเลยบวกอย่างละ4นะครับซึ่งต้องบอกว่าฝรั่งเศสปีนี้ใน EURO2024 นี่คือเป็นเต็งแชมป์เลยนะ เพราะนักเตะนี่คือแบบว่ามีนักเตะแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูนักเตะข้างในทีมกันนะ full ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับEURO2024 ออกมาเป็นไงไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น full ทีมชาติฝรั่งเศสEURO2024 นะครับผมออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าทีมนี้สวยมากเลยนะแล้วนักเตะนี่คือแบบว่าเก่งๆโกงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มที่กองหน้าก่อนเลยนะครับโคโลมูอานี่ นะครับกองหน้าปียูโรหมดเลยนะEURO2024 หมดเลยนะคือว่ามีสิทธิ์พลังขึ้นด้วยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าทีมนี้ก็บอกว่าน่าจะขึ้นได้เยอะแน่นอนนะครับสำหรับทีมฝรั่งเศสเนาะก็โคโลมูอานี่ปีบวก5นะ ก็มีเลี้ยงเร็วกับเลี้ยงผ่านเนาะแล้วก็ใส่พลังแฝงประมาณนี้คือจุดเด่นคือโคโลมูอานี่มันเป็นกองหน้าตัวใหญ่ผอมที่มีความเร็วอะประมาณนั้นนะครับ ตัวเร็วผอมๆหน่อยแต่ก็ยิงพอได้นะยิงบางทีก็คมบ้างไม่คมบ้างนะครับโคโลมูอานี่นะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ก็แอบบังนิดนึงนะ 70,000 ล้านไอ้ตัวนี้ต้องตีเอานะเพราะมี boost ตีบวกอยู่นะครับ 30% นะ แล้วก็มาที่ปีกครับผมคีเลียนเอ็มปัปเป้นะครับปียูโรนะครับบอกเลยว่าโคตรโหด stat LW นี่คือความเร็ว speed ต้นนี่ได้ boost บวกอีก4ด้วยนะความเร็ว speed ต้น4จบสกอร์4แล้วก็ยืนตำแหน่ง4นะครับ เกือบจะ140อ่ะคือถ้าบวก6อ่ะ140เลยนะเว้ยโคตรเร็วโคตรเยอะโคตรเร็วประมาณนั้น แล้วก็พลังแฝงปีนี้ปัปเป้มียิงไกลนะครับโคตรดีนะครับแล้วก็มีเลี้ยงมีพุ่งล้มด้วยนะครับ คือแบบว่าสุดยอดมากนะปัปเป้ปีนี้แล้วก็มีสิทธิ์พลังขึ้นได้เยอะด้วยนะครับ น่าเล่นน่าเล่นมากเลยนะครับได้ความเร็ว speed ต้นได้จบสกอร์อะไรเงี้ยยืนตำแหน่งเพิ่มอีกนะครับ โคตรดีเลยนะปัปเป้ ราคาปาเป้ก็ 1.8 ล้านล้านอันตัวนี้น่าจะต้องซื้อบวก1มาตีเอาบวก1ก็เท่าไหร่วะบวก1ก็ประมาณ 200,000 กว่าล้าน โคตรแพง นะครับปาเป้ มาที่ปีกขวาครับผมคิงส์ลีย์โคมองนะไอโคมองนี่ก็ซ้ายขวาได้หมดนะจริงขวาชีวิตจริงน่าจะต้องเป็นเดมเบเล่เนาะแต่เดมเบเล่พลังมันน้อยไปหน่อย ก็เลยเป็นโคมองแล้วกันก็ปีนี้ซ้าย4นะโคมองทุกทีจะซ้าย3นะปีนี้ซ้าย4พลังก็ใช้ได้อยู่นะเป็นสายเลี้ยงความเร็วแล้วก็เปิดบอลแค่นั้นนะครับ มานี้นะโคมองก็อยู่ที่ประมาณ 45,000 ล้านนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อได้เลยนะราคานี้นะครับ มาที่กลางรุกครับผมอองตวนกริสมันนะครับปีนี้ยูโรปีนี้ถนัดขวา4ด้วยกริสมันเป็นปีกลางรุกหน้าต่ำเนาะก็กลางรุก stat 127นะครับ ก็เป็นแบบว่ามี swerve ด้วยนะกริสมันปีนี้ก็เป็นแบบตัวจ่ายเนาะประมาณนั้นนะครับ playmaker อันนี้คือเป็นกริสมันปีจ่ายเลยนะครับความเร็วก็พอได้อยู่เรื่องยิงก็ดีนะครับ แต่จุดเด่นคือจะจ่ายดีขึ้นเพราะมี swerve ด้วยนะกริสมันนะครับ ราคากริสมันอยู่ที่ 90,000 ล้านนะครับก็ตีเอาก็ได้นะราคาก็แอบแพงนิดนึงนะครับ bug นิดนึงเนาะ มาที่กลางรับ2คนครับราบิโอกับชัวเมนี่นะครับ ก็2คนนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะถ้าจริงๆป็อกบาไม่แบบไปติดโทษอะไรสักอย่างนี้ก็น่าจะเป็นป็อกบากับชัวเมนี่ประมาณนั้นเนาะ นะครับพอได้คู่นี้ก็โอเคนะครับแน่นตัวใหญ่ทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ความเร็วพอได้แต่ว่าจุดเด่นคือชัวเมนี่คือจะยิงไกลดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับราบิโอก็พอยิงได้นะ เกมรับแน่นอยู่แล้วนะทั้ง2คนนะครับ ก็พลังแฝงเนี่ยราบิโอก็ playmaker เลี้ยงผ่านเนาะ ชัวเมนี่ก็จะได้ header playmaker ยิงไกล long pass นะปีนี้มียิงไกลปีเดียวเลยนะชัวเมนี่นะครับซึ่งยิงไกลดีจริงนะครับผมสำหรับชัวเมนี่ ราคา ราบิโอก็ประมาณ 34,000 ล้านชัวเมนี่ก็ 130,000นะบวก5มีขายด้วยนะครับผมพลังเยอะนะครับน่าเล่นชัวเมนี่นะครับ มาที่แบ็กสองข้างนะครับ เตโอเอนันเดสกับโจนาธานครอสนะครับผมเตโอก็โคตรเร็วเลยนะได้ boost ความเร็วไปอีก4ด้วยโห137เลยนะเตโอคือฝั่งซ้ายอะเตโอกับเอ็มบัปเป้แม่งเป็นอะไรที่แบบ เร็วมากๆนะครับแล้วเตโอก็อย่างที่รู้กันนะมันทั้งเร็วทั้งแน่นทั้งเกมรุกดีเกมรับดีนะครับผม นะถือว่าสุดยอดนะเตโอปีนี้นะครับโจนาธานครอสก็เป็นบวก6นะก็เป็นแบ็กสายเกมรุกอยู่แล้วนะแต่พลังก็พอได้แล้วกันนะไม่เยอะมากนะครับ พลังแฝงก็มานี้เลยนะโจนาธานครอสมียิงไกลด้วยยิงปั่นแล้วก็ early cross นะครับ เตโอก็มีเลี้ยงเร็ว early cross เนาะประมาณนี้ เตโอก็อยู่ที่ประมาณ 90,000 ล้านนะครับโจนาธานครอส 150,000 นี่คือราคาบวก6 bug นะอันนี้ตีติดเอานะครับประมาณนั้น ก็โหดทั้งคู่นะครับผมแล้วมาที่คู่เซนเตอร์ครับดาโยอูปาเมกาโนกับ อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับก็คู่นี้ตัวใหญ่แน่นๆทั้งนั้นแต่ว่ามีความเร็วทั้งคู่เลยนะครับ เพราะได้ boost ความเร็วด้วยแหละแล้วก็พื้นฐานก็เป็นตัวที่เร็วอยู่แล้วนะครับทั้งสองคนนี้เข้าบอลโคตรแน่นเลยและมีความเร็วนี่คือคู่นี้แน่นมากนะแนะนำเหมือนกันนะคู่ฝรั่งเศสนี่คือตัวดีๆเยอะทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับ ทางแฝงก็เป็นประมาณนี้นะโคนาเต้มี header นะครับ อูปาเมกาโน่ก็มี swerve long pass อยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับ ราคาอูบาเมกาโน่ก็ 40,000 ล้านนะครับโคนาเต้ 70,000 ล้านนะครับ ใช้ได้ใช้ได้แน่นทั้งแน่นทั้งเร็วนะ2คนนี้นะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับเป็นแซมบ้านะครับ จริงๆจะเป็นไม้เมยองนะแต่ว่าปียูโรอ่ะ FP 22เกินไป5นะก็เลยไปเล่นแซมบ้าปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะแล้วก็ปีนี้ตีโบ6ไว้พลังแฝงดีนะสกัดบอลโยน sweep keeper แล้วก็ปาไก่นะครับถือว่าดีเลย ตัวก็187ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพอๆกับไม้เมยองเนาะแต่รูปร่างหนา รูปร่างเหมือนโอนาน่าประมาณนั้น <laughs> นะครับ ราคาบวก6ก็ตียาวนะบักนะ82,000นะอันนี้ราคาบักนะครับบวก6หน้า11ตัวจริงประมาณนี้นะครับฝรั่งเศสยูโร2024นะครับโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับผม พลังได้ boost ดีด้วยนะ มาที่สำรองก็จะมีโอลิเวียชิลูนะครับจริงๆชีวิตจริงอะชิลูน่าจะลงตัวจริงมัวนี่น่าจะสำรองเนาะ ก็ชิลูปีนี้ก็พลังน้อยเนาะ65ก็ 40,000 ล้านนะครับชิลูนะเน้นจบสกอร์นะช้านะครับ แล้วก็มาคัสซูรามนะครับก็นี่ก็เพิ่งขึ้นมาเนาะ เดมเบเล่ก็บวก6นะปีนี้พลังน้อยไปหน่อยนะถ้าพลังเยอะกว่านี้น่าจะตัวจริงแทนโคมองนะประมาณนั้นเดมเบเล่น่าจะเก่งกว่าในชีวิตจริงนะครับ แล้วก็โฟฟาน่านะครับก็ CM ตัวใหญ่นะ185ด้วยมียิงไกลด้วยนะโฟฟาน่า กลางรับก็ลดไป2พอเล่นได้นะครับ คามาวินก้าครับคามาโอนะตัวนี้ก็พอได้นะตัวตัดเกมเนาะพลังก็ไม่เยอะมากเนาะแต่เล่นได้อยู่นะครับวิ่งไล่ตัดเกมตัวสำรองประมาณนั้น หลังก็เป็นคุนเด้หลังกับแบ็คขวานะคุนเด้เนาะเล่นได้นะครับมี header มีงูนะเล่นแบ็คได้เล่นเซนเตอร์ได้นั้นถือว่าดีอยู่นะตัวนี้นะครับ แล้วก็แบ็คขวาอีกหนึ่งคนนะเบนจามินปาวานะปียูโรบวก6นะครับ ปีนี้มี header มียิงไกลมีงูนะครับผมพลังแฝงดีนะแล้วก็พลังยิงไกลเยอะนะครับผมเล่นแบ็คเล่น เซนเตอร์แล้วก็กลางรับพอได้นะเพราะมันยิงไกลดีมากนะครับ ติด boost เนี่ยคือแบบว่ายิงไกลก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมสำหรับปาวา นะครับแล้วก็สำรองอีกก็มี ไมค์เมยองเนี่ยปี 22U นะจริงๆก็จะเล่นตัวนี้แทนเพราะว่า AP มันเกินนะประมาณนั้นก็เล่นตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ ลูก้าเอนันเดสที่ปัจจุบันไม่ได้ติดแล้วนะแต่นี้ก็เอามาใส่นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับลูก้า นะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะสำหรับฝรั่งเศสยูโร 2024 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ได้ boost เยอะด้วยนะก็คือ boost นี้เลยนะครับ team color นะ ฝรั่งเศสก็มี OVR บวก3ก่อนนะเลี้ยงบอลบวก2แล้วก็ส่งสั้นบวก1แล้วก็เป็น boost ของยูโร 2024 นะครับในเวลาที่ 90 วันนะประมาณ 3 เดือนเนาะเนี่ยตอนนี้เหลือ 84 วันแล้วนะได้ 8 คนนะจบสกอร์ 4 ยืนตำแหน่ง 4 สปีดต้น 4 ความเร็ว 4 เป็น boost ที่ดีมากนะครับแล้วก็ ทีมเนี้ยฝรั่งเศสเป็นนักเตะที่ตัวดีๆเยอะนะครับบวกกับ boost นี้นะโอ้โหบอกเลยโคตรน่าเล่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมกัน ก็ใช้เป็นประมาณนี้นะครับ full ฝรั่งเศส แท็กติกนักเตะก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ปัปเป้ยืนปีกคิดมันประมาณนี้นะกลางรับ นะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ EURO2024 นะจากโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันป่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติฝรั่งเศส EURO2024 ปีนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็โคมองมาให้กริสมันปั่นตรงนี้ครับติดบล็อกนิดนึง เอ็มบัปเป้ตั้งมาให้โคโลมัวนี่ยิงซ้ายเข้าไปเฉยเลยนะครับผม คือโคโลมัวนี่บางช็อตที่เราอยากให้มันคมนะมันไม่ค่อยคมหรอกแต่ช็อตที่มันยิงอะไรไปมั่วๆอย่างเงี้ยแม่งเข้านะครับผมโคโลมัวนี่นะ <laughs> นะครับก็เป็นตัวสไตล์แบบวิ่งทะลุช่องความเร็วอยู่แล้วเนาะ นะครับสไตล์ประมาณอองลีเลยประมาณนั้นตัวผอมๆบางๆสูงแต่ว่าเร็วประมาณนั้นนะเนาะแต่ช็อตนี้มาแล้วครับปัปเป้หลุดครับผมหลุดมาตรงนี้ดึงซ้ายนิดนึงยิงติดเซฟครับประตูก็ปิดเหลี่ยมแล้วเนาะ และได้เตะมุมครับโคมองโยนโค้งๆมาติด และได้ที่อุปามาที่กิสมันเข้าซ้ายเรียบร้อยครับผมปั่นลูกนี้เข้าไปออกตนกริสมัน นะครับบอกเลยว่าซ้ายยังฉมังเหมือนเดิมนะแล้วก็ปีนี้คือเพิ่มเรื่องการจ่ายบอลมานะพลังแฝง swerve นะครับถือว่าเล่นกลางรุกแล้วเป็นตัวจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคเลยนะปีนี้ได้ swerve เพิ่มมานะครับกริสมัน ตอนนี้ครับมาที่ชัวเมนี่กริสมัน ดึงจังหวะนิดนึงย้อนก่อนครับลาบิโอ มาที่เทโอ เติมตรงนี้มาให้ปาเป้กระชากเลยครับปาเป้เข้าในครึ่งหนึ่งทีโดนชนจุดโทษครับผมพลังแฝง driver ทำงานนะครับพุ่งล้มด้วย <laughs> นะครับ คือครึ่งผ่านไปแล้วอ่ะแต่คือโดน เนี่ยผ่านไปแล้วโดนเกี่ยวไว้เลยโอ้โหเรียบร้อยเลยปาเป้พุ่งเลยนะครับ แล้วก็ได้จุดโทษปาเป้ก็ ไม่พลาดอยู่แล้วนะประธานเป้ของเรา โอ้โหปีนี้บอกเลยว่าพลังแฝงนี่คือครบมากเลยนะยิงไกลยิงปั่นเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่านแล้วก็มีพุ่งล้มเพิ่มมาอีกอันหนึ่งด้วย ตอนนี้ยิงติดเซฟแล้วก็ซ้ำครับผมปัปเป้นิ่มๆนะครับ ประธานเป้อยู่ถูกที่ถูกเวลาก็ได้ประตูไปนะครับ โอ้โหเล่นสั้นลูกนี้ หลงเลยหลงกันหมดนะครับชัวเมนี่ยืนโล่งคนเดียวแล้วก็ปัปเป้ซ้ำเลยนะ คร่าวๆปัปเป้ถือว่าเป็นตัวที่พลังนี่คือน่าจะดีกว่าปี 23 อยู่ถ้าสมมติพลังเข้ารอบไปเยอะเนาะเพราะพลังแฝงมันดีมากนะครับถ้าเข้ารอบลึกๆนี่น่าจะดีและ turn มาตรงนี้ low dive เลยครับประธานเป้ดูดิ โซโล่เลยละกันนะครับผมลูกนี้สวยงามประธานเป้ ครึ่งหนึ่ง turn หนึ่งโอ้โหยิงเลยนะ เนี่ยหลุดมาตรงนี้ครึ่งหนึ่งทีหลุด turn นี่หลุดไป2เลยแล้วก็ low dive เข้าไปโอ้โหประธานเป้โอ้โหยังเฟี้ยวเลยนะ โหดอยู่แล้วล่าสุดก็ย้ายไปมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับสัญญา5ปี ก็ปีหน้าก็บอกเลยว่า triple แชมป์ <laughs> นะครับปาเป้ย้ายไป นะ ตอนนี้โชเมนี่ยิงติดเซฟครับผมมีพื้นที่ก็ลองยิงไกลดูโคโลมัวนี่นะครับกระชากมาตรงนี้ ล็อกกลับหลังมาให้ประธานเป้โลซ้ายก็เข้านะครับผมดูความคมนะซ้ายสี่ปะเป้ ผมอยู่แล้วตัวแบกฝรั่งเศสนะตัวนี้นะครับริมเส้น เข้าซ้ายโลหายเลยนะปะเป้ กิดมันโยนโค้งมาโกนาเต้ติดเซฟนิดนึงครับมงอย่างแรงเลย และได้เตะมุมช็อต2กิดมันโยนมาคนเดิมโกนาเต้เรียบร้อยครับผมเต็มหัวตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยนะโกนาเต้ ตัวใหญ่อยู่แล้วนะกองหลังของฝรั่งเศสนะครับ คูปากับโกนาเต้ทั้งตัวใหญ่ทั้งเร็วนะเรื่องลูกมงก็ดีด้วยนะครับ ตอนนี้แปะมาที่มัวนี่ วนหาเพื่อนไม่ได้ครับมาที่ประธานเป้ไปแล้วประธานเป้ไหลมาให้ลาบิโอต่อมาที่กิตมันทำช่องตรงนี้โลไดเรียบร้อยครับผมกิตมัน เรื่องจ่ายก็ดีเรื่องความเร็วความคล่องก็ดีแล้วก็เรื่องการสอดมายิงก็ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคริสมันนะครับเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ใช้ได้ ตอนนี้ช็อตสวนครับอีกฝั่งกำลังจะสวน ยังไง พยายามกันแล้วไหลมาตรงนี้ติดโกนาเต้ครับ ชัวเมนี่ชนนิดนึงยังไงยังได้อยู่ มาที่ลาบิโอ ลาบิโอหาเพื่อนมาที่โคมองอิสมัน ไหลออกมาลาบิโอตรงนี้เต็มข้อเรียบร้อยครับผมลาบิโอไม่คิดว่าจะยิงเข้าแล้วลูกนี้นะ ลองมีพื้นที่ลองยิงดูไม่เข้าเฉยเลยนะลาบิโอนะก็เอาเรื่องนะกลางรับสองคนเรายิงไกลได้นะครับโรเมนี่กับลาบิโอนี่ถือว่ายิงไกลพอได้อยู่นะ แล้วช็อตนี้จังหวะสองมาที่โคมองครับปาดเข้าในมาที่ลาบิโอต่อมาที่ปัปเป้ควายหนึ่งทีหลุดแล้วก็ turn หนึ่งทีอีกหลุดหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับผมโยกอีกหนึ่งทีนะ โอ้ประธานเป้สุดยอดจริงนะ เนี่ยความคล่องความคมเนี่ยหนึ่งทีสองทีหลุดเลยนะครับได้ยิงด้วย มาที่กิสมันตรงนี้ไหลมาที่เทโอโยโค้งเสาสองโคมองจับหนึ่งที หยอดกลับหลังให้ชิลูติดเซฟนิดนึงว่ะ จะได้นะชิลูเต็มหัวแล้ว ได้เต็มมุม โคมองตรงนี้ โยนโค้งเต็มหัวชูอาเมนี่ครับผม เอาเรื่อง ตั้งคอรอมงตรงนี้ก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะชัวเมนี่นะครับมี header ด้วยนะปีนี้ ปีอื่นเหมือนจะบางปีก็ไม่มีนะบางปีก็มีนะแต่ปีนี้มีนะถือว่าใช้ได้เลยเรื่องลูกมงนะครับ ตอนนี้ ยังไงได้ที่ชัวเมนี่ครับอูปาเมกาโน หาเพื่อนส่งไม่ได้ย้อนก่อนครับโคนาเต้ ชูอาเมนี่เข้าขวาเต็มข้อหายเลยครับผมปีนี้มียิงไกลนะครับชูอาเมนี่เป็นปีแรกที่มีพลังแฝงยิงไกลซึ่งก็ ดีเลยนะครับสำหรับปียูโรนี่ยิงเต็มข้อหายไปเลยนะครับลูกนี้ มีพื้นที่ยิงได้เลยชัวเมนี่เนี่ย ดูวิถีบอลดิ พุ่งเสียบ เรียบร้อยเลยนะครับสวยงาม ปีแรกที่มียิงไกลด้วยน่าเล่นมากนะชัวเมนี่ ไหลมาที่โคมองครับช็อตนี้หลุดมาที่โคโลมูอานี่ติดเซฟเนี่ยเห็นไหมช็อตที่มันโล่งๆจริงนะมัวนี่มันยิงไม่เข้านะครับ แล้วช็อตนี้โคมองเปิดมาเทโอสอดมาข้างหลังนะครับย้อนหลังมามงเรียบร้อยเลยนะครับลูกนี้ย้อยๆเข้าไป ถอยหลังออกมาหม่งนะครับไกลๆนะแต่ว่าบอลลอยย้อยเข้าไปสวยงาม ลอยย้อยเข้าเสียบใต้คานเลยเตโอโหสวยงามนะครับ ตอนนี้ฝั่งบุกขึ้นมาครับเดอะบอย ไหลมาตรงนี้ตักข้ามมาติดที่ปาวาครับ ยังไง อุปาเมกาโนดักได้มาที่กิสมันช็อตสวน กิสมันกระชาก มาให้โคโลแปะมาที่เอ็มบัปเป้ครับ ปาเป้หลุดมาตอกหนึ่งทีหลุดแล้วครับเข้าในเลยกระชากเข้าในปาเป้และปาดให้โคโลมูอานี่ครับผมเนี่ยมันต้องปาดให้มันอย่างนี้นะ ถึงจะเข้านะโคโลมูอานี่นะครับมันเป็นตัวที่เร็วจริงนะแต่ว่าพอจบบางทีมันก็คมบ้างไม่คมบ้างนะเนาะ นี่ต้องประธานเป้นี่ลากมาให้เลยปั้นให้ขนาดนี้ต้องเข้าแล้วนะโคโลมูอานี่นะครับจ่อหน้าประตูขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้กินมัน turn หนึ่งที ยิงกันลาบิโอตอกอีกหนึ่งทีหลุดแล้วก็ยิงตรงนี้ติดฉลับเข้าไปครับผมได้อยู่นะลาบิโอ ถือว่าโอเคอยู่นะครับตอกต้นตรงนี้แล้วยิงโอเคด้วยแล้วก็ฉลับเข้าไปนะครับยิงชนกองหลังเข้าไปผ่านประตูติดขากองหลังแต่ยังเข้าอยู่ตรงนี้สวยงาม และช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับอีกฝั่งขึ้นเกมมายังไงโกนาเต้โหแย่งไปเฉยเลยช็อตสวนมาแล้วครับชิลูยิดมันจ่ายให้ชิลูครับหลุดไปเฉยเลยครับผม โอลิวิเย่ชิลูเข้าขวาปั่นเรียบร้อยครับผมขวา3นะ คมกว่าโคโลโมนี่ขวา5จริงชิลูนะครับ หลุดมาตรงนี้ ไม่คิดว่าจะหลุดเลยนะความเร็วมันช้ามากนะครับแต่อันนี้มันเป็นช่วงท้ายๆแล้วไงน่าจะพอวิ่งแซงได้ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติฝรั่งเศส EURO2024 นะครับก็ทีมนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวนักเตะโดยรวมนี่คือเก่งมากๆแล้วก็แถมได้ boost ความเร็ว speed ต้นอีกอ่ะมันน่าทำมากนะสำหรับทีมนี้นะแล้วก็ ในการอัพค่าพลังเพิ่มนี่คือมีสิทธิ์ได้พลังเพิ่มเยอะด้วยเพราะทีมนี้ก็เต็งแชมป์ยูโรเหมือนกันนะตัวทีมนี้นะ ก็ใครที่เชียร์ฝรั่งเศสอยากได้ทีมที่แบบพลังเพิ่มเยอะๆก็ไปทำกันได้นะครับผมนะทีมนี้น่าทำมาก เล่นได้จริงด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่ชอบใจการรีวิวทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.